กองพลทหารปืนใหญ่จัดกิจกรรมวันพระราชทานธงชาติไทย เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2566 กองพลทหารปืนใหญ่ โดยพลตรีสาธิต แตงมีแสง ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ ได้นำคณะนายทหาร ข้าราชการ กองพลทหารปืนใหญ่ ร่วมกิจกรรม วันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายนของทุกปี เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ที่ได้ทรงประกาศพระราชบัญญัติธง และได้ทรงพระราชทานรูปแบบของธงไตรรงค์ที่ใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน โดยกิจกรรมประกอบด้วย การอัญเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา บริเวณหน้ากองบัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ การร้องเพลงชาติไทยร่วมกัน และจากนั้นได้นำกำลังพลเข้ารับชมวิดีทัศน์ ประวัติความเป็นมาของธงชาติไทย เพื่อร่วมความภาคภูมิใจกับความเป็นมาของธงไตรรงค์จากอดีตจนถึงปัจจุบัน นับเป็นเวลา 106 ปี
ไม่ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกกฎหมาย ประเทศชาติสำคัญที่สุด ถ้าคิดจะพิจารณาสักเรื่องหนึ่งก็ต้องนึกถึงชาติเป็นสำคัญ
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่